เตรียมตัวเป็นว่าที่คุณแม่ เจนนี่เผยแคปชั่นบอกข่าวดี งานนี้ทำคอมเมนต์สนั่นโซเชียล เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการแล้วถูกโซเชียลจับตาเป็นอย่างมากสำหรับคู่นักร้องสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น และแฟนหนุ่มตำรวจยิวฉัตรมงคล โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ควงกันไปให้สัมภาษณ์ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์และพูดเกี่ยวกับเรื่องตั้งครรภ์ซึ่งเจนนี่ได้เผยว่าคุณแม่เกดอยากให้มีหลาน และเธอเองก็อยากมีลูกด้วย จึงไม่ได้ซีเรียสข่าวลือเรื่องท้อง และส่วนตัวเธอเองนั้นก็อยากมีลูกก่อนอายุ 30 ซึ่งคุยกับแม่ตลอด เพราะแม่ก็แก่ลงทุกวัน อยากมีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้แม่อยากมีชีวิตต่อ ซึ่งหนุ่มยิวเองแม้ว่าจะอายุเพียง 22 ปีเจ้าตัวได้เผยว่า เรื่องอายุนั้นไม่น่าเกี่ยว ถ้าสองคนพร้อมก็คือพร้อม และตอนนี้พร้อมที่จะแต่งงาน ถึงแม้ว่าจะคบกันมาเพียงแค่ 4 เดือนเตรียมเข้าเดือนที่ 5 แล้ว เจนนี่ก็คุยกับยิวว่าอยากมีลูกนะรับได้ไหม ถ้าอยากมีลูกถ้าคบเกิน 3 เดือนแล้วโอเคกันก็ปล่อยตามธรรมชาติได้ไหมเพราะแม่เกดอยากให้มีหลานแล้ว ซึ่งเจนนี่เองบอกว่าตัวเธอเองตอนนี้ประจำเดือนไม่มาแต่ยังไม่ได้ตรวจครรภ์ว่าท้องหรือเปล่า และได้มีการพูดคุยกับคุณแม่เกดเรื่องประจำเดือนยังไม่มาแล้ว ถ้าสมมติว่าใช่เดี๋ยวก็จัดงานแต่งงานเลย ถ้าไม่ใช่ก็ทำงานกันต่อ ซึ่งตอนนี้เจนนี่ยอมรับว่าถ้าใครมาถามท้องไหมทำให้ไม่กล้าตอบแล้ว มันต้องรอผลชัดเจน ถ้าท้องคือบอกแน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตรวจกับจากรายการจะตรวจอย่างแน่นอน ล่าสุดใน Facebook ของเจนนี่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยในภาพเธอสวมชุดเดรสสีขาว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ถ้าเราพร้อมเวลาก็ไม่สำคัญ งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์คล้ายว่าเจนนี่นั้นประกาศข่าวดี อีกทั้งหนุ่มยิวยังเข้าไปคอมเมนต์สติกเกอร์สุดน่ารักใต้โพสต์ว่ารักนะอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ